สวัสดีค่ะทุกคน ในที่สุด blackpink The Game ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วค่ะ
The Game นี้นะคะ เป็นเกมที่จะให้เราเล่นเป็นโปรดิวเซอร์ของ BLACKPINK ก่อนที่จะเดบิวต์
จะเป็นเกมแบบโลกคู่ขนานนะคะ โดยเราจะบริหารงานของ BLACKPINK แล้วก็บริษัทด้วย
ซึ่งจะบอกว่าตัวการ์ตูนของเกมนี้นะคะ คือน่ารักมากๆ แต่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่ Blink หลายคนรอคอยมากที่สุดค่ะ
นั่นก็คือเพลง The Girls ของ BLACKPINK นั่นเอง
เพลงนี้ได้อยู่ในช่องของ BLACKPINK เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ไปฟังก็ไปฟังได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวการ์ตูนเนี่ยมันน่ารักจริงๆนะ แล้วท่าเต้นก็คือสร้างมาใหม่ด้วย โดยทีมงาน วาย จี เอ็กซ์ ของค่าย วาย จี Entertainment เนี่ยก็ได้เป็นคนออกแบบท่าให้ด้วยค่ะ ใน เอ็ม วี นี้นะคะ พวกเราก็จะสังเกตได้ถึงรายละเอียดพื้นหลังนะ ที่จะเขียนว่า blackpink the Game รวมถึงโครงหน้าสีผมแล้วก็การแต่งตัวเนี่ยเราสามารถแยกออกได้ทันทีเลยว่าเป็นใครบ้าง จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่าเนี่ยทั้ง สี่ ตัวละครนี้น่ารักมากๆเลย แต่ว่านอกจากเพลงที่มันแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนอึ้ง Blink หลายคนลงความเห็นกันว่าแรปของลิซ่าในเพลงนี้เนี่ยดีมาก มันดียังไงขอให้ทุกคนไปฟังกันเลยนะคะ มันมันจริงๆนะสำหรับเราอะแล้วก็นอกจาก เอ็ม วี นะคะ ใครที่อยากจะเล่นเกมจริงๆเนี่ยและอยากจะดูรีวิวอะไรก่อนก็สามารถไปดูคลิปนี้ได้ สี่สาว BLACKPINK จะมาอธิบายเกมให้ฟังคร่าวๆนะคะ แล้วก็จะเป็น interview น่ารักน่ารักทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี The Girls หรือว่า interview นี้เนี่ยสามารถไปดูได้ในช่อง BLACKPINK เลยค่ะ
โอเค งั้นสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ BLACKPINK The Game นี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ